สวัสดีค่ะ เพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าค่ะ ดิฉันเจียรนัยธนกิจในนามของแผนกผลิตภัณฑ์บริษัท PolyHERB Network จำกัดค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงนะคะสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองเพิ่มความจำนะคะทำให้การเรียนรู้นะคะพฤติกรรมอารมณ์ของเรานะคะทำงานได้อย่างเป็นปกติค่ะแน่นอนวันนี้เราพูดถึงสมุนไพรนะคะที่เราสามารถหารับประทานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปได้เลยแต่วันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของ การที่จะนำสมุนไพรมาใช้ในส่วนของการเป็นสารสกัดค่ะสารสกัดที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือสารสกัดจากพรมมิสารสกัดจากแปะก๊วยนะคะรวมถึงวิตามินแล้วก็แร่ธาตุนะคะที่จะมาช่วยในเรื่องของการบำรุงสมองเสริมสร้างความจำกันค่ะ พูดถึงในเรื่องของสมุนไพรบำรุงสมองนะคะเราจะไม่รู้จักไม่ได้เลยก็คือสมุนไพรพรมมิค่ะพรมมินะคะมีฉายาว่าเป็นสมุนไพรที่กินกันลืมทำให้หลับง่ายต้านอาการซึมเศร้านะคะซึ่งพรมมินะคะมีสารสำคัญในกลุ่มของอัลคาลอยด์อย่างเช่นบรามินนิโคตินนะคะแล้วก็สารกลุ่มซาโพนินมีคุณสมบัติช่วยในเรื่องของการเรียนรู้และช่วยให้ความจำดีขึ้นนะคะช่วยลดอาการวิตกกังวลลดอาการซึมเศร้าแล้วก็ต้านอาการชักต่างๆนะคะนี่เป็นข้อมูลที่ทางการแพทย์นะคะมีบันทึกไว้ทั้งในทางการแพทย์แผนไทยและทางการแพทย์อายุรเวชนะคะในทางการแพทย์แผนไทยนะคะบอกว่าพรมมินั้นทั้งต้นนะคะถ้าเราทานทั้งต้นเนี่ยจะมีรสเย็นหวานนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทแก้ร้อนในนะคะกระหายน้ำขับปัสสาวะเพราะว่าพรมมินะคะถ้าเราดูที่ต้นของเขานะคะต้นของเขาก็จะมีความฉ่ำน้ำนะคะมีความชุ่มน้ำมากนะคะในหลายๆที่ก็จะมีชื่อที่เรียกแตกต่างกันไปนะคะแล้วแต่พื้นถิ่นอย่างเช่น เรียกพรมมิว่าผักมินะคะหรือเรียกว่าผักเบี้ยก็ได้ก็มีอีกหลากหลายชื่อนะคะที่ นะคะยืนยันได้ว่าผักมินะคะหรือว่าพรมมินี่มีการใช้มากว่า 3,000 ปีแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรับประทานเพื่อเป็นอาหารเป็นผักในชีวิตประจำวันหรือใช้เป็นยานะคะในทางการแพทย์อายุรเวชก็จะบอกว่าพรมมินี่นะคะมีรสขมนะคะมีรสขมแล้วก็หวานหลังนะคะก็จะใช้เป็นยาเย็นนะคะรักษาอาการผิดปกติทางระบบประสาทนะคะเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและสมอง ช่วยในการเผาผลาญอาหารด้วยนะคะรักษาผิวพรรณต้องบอกว่าเป็น ตัวผักที่ ทำให้เราคลายเครียดนะคะนอนหลับสบายหากรับประทานในปริมาณที่ เหมาะสมนะคะก็คือจะต้องทานถึงวันละ30ยอดนะคะเย็นนี้ถ้าใครอยากจะทดลองรับประทานผักมินะคะผักมิบางคนทานแล้วจะบอกว่าหวานดีนะคะแต่ว่าถ้าผู้สูงอายุหรือคนที่อายุ30ปีขึ้นไป ทานผักมิก็จะรู้สึกว่ามีรสหวานแต่ว่าถ้าเด็กๆนะคะเด็กๆอายุ10กว่าขวบนะคะทานผักมิก็อาจจะบอกว่าขมก็ได้นะคะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีการรับรสที่แตกต่างกันแต่โดยส่วนใหญ่นะคะตอนนี้ดิฉันได้ ทดลองรับประทานนะคะทดลองทานด้วยตัวเองก็ยังรู้สึกว่าขมแสดงว่าเรายังเด็กอยู่นะคะ โอเคนะคะสำหรับงานวิจัยนะคะการศึกษาวิจัยในเรื่องของสารสกัดจากพรมมินะคะ สารสกัดจากพรมมิมีการทดลองทางคลินิกพบว่าพรมมิสามารถที่จะฟื้นฟูความจำนะคะเนื่องจากอายุมากหมายถึง สมองของเราถูกใช้งานไปมากเมื่ออายุมากขึ้นก็อาจจะมีการทำงานที่ลดลงนะคะอาจจะมีความจำที่ผิดปกติไปบ้างนะคะดังนั้นพรมมิมีการฟื้นฟูความจำนะคะมีการศึกษาทดลองในผู้ที่อายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะรับประทานสารสกัดจากพรมมิวันละ 300ถึง450 มิลลิกรัมนะคะนาน 12 สัปดาห์นะคะจะพบว่าอาสาสมัครเนี่ยมีทักษะในการเรียนรู้ในเรื่องของความจำนั้นดีขึ้นค่ะและมีการศึกษาพบว่าการทดลองนะคะในเด็กอายุ 4-18 ปีก็พบว่านะคะเด็กอายุ 4-18 ปีรับประทานสารสกัดจากพรมมิวันละ 1 แคปซูลในปริมาณ ครั้งละ 225 มิลลิกรัมนาน 4 เดือนพบว่าสามารถที่จะเพิ่ม พัฒนาการทางด้านการเรียนรู้ให้กับเด็กอายุ 4-18 ปีได้ด้วยค่ะ พรมมินะคะ ที่เราบอกว่าพรมมิเป็นผักที่กินกันลืมนะคะหรือว่าเป็นสมุนไพรที่กินกันลืมนะคะจากการศึกษานะคะก็จะรวบรวมมาไว้ให้ทุกท่านได้รู้จักกับสรรพคุณของพรมมิกันเพิ่มเติมในวันนี้ก็คือพรมมินะคะเมื่อรับประทานแล้วจะไปลดอาการซึมเศร้าและต้านอาการชักนะคะช่วยให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพป้องกันโรคอัลไซเมอร์สมองเสื่อมต่างๆนะคะช่วยให้สมาธิความจำดีขึ้นและอย่างแรกที่ทุกคนสัมผัสได้นะคะก็คือช่วยในเรื่องของการนอนหลับทำให้หลับง่ายนะคะลดความเครียดลดอาการวิตกกังวลบำรุงสมองนะคะช่วยในการเรียนรู้แล้วก็จดจำได้ดีนะคะช่วยเพิ่มความหนาแน่นของเซลล์ประสาทในสมองแต่ทุกๆอย่างนะคะก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการรับประทานนะคะหากเราจะต้องการควบคุมปริมาณในการรับประทานในแต่ละวันก็อาจจะรับประทานเป็นผักสดก็ได้นะคะวันละ30ยอดหรือรับประทานเป็นสารสกัดที่ทราบปริมาณสารสำคัญที่แน่นอนได้เลยนะคะ สารสกัดจากพรมมินะคะต้องบอกว่าพรมมินั้นเป็นสมุนไพรและเป็นผักที่มีประโยชน์มากๆเลยต่อระบบประสาทและสมองนะคะแน่นอนถ้าเราทานผักนะคะชนิดเดียวอย่างเดียวทุกๆวันก็จะเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะคะอีกสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะก็จะมีสารสำคัญ2กลุ่มในกลุ่มของฟลาโวนอยด์แล้วก็เทอร์พีนอยด์จะพบว่านะคะแปะก๊วยเราได้ยินมายาวนานมากเลยนะคะเป็นสมุนไพรจีนนะคะว่าดีต่อระบบประสาทและสมองป้องกันสมองฝ่อป้องกันอัลไซเมอร์ได้เป็นอย่างดีนะคะใครอยากจะสมองดีให้กินแปะก๊วยเพื่อบำรุงสมองแล้วก็ความจำนะคะกลไกการทำงานของแปะก๊วยนั้นนะคะเขาจะเพิ่มการไหลเวียนไปสู่สมองนะคะปลายมือปลายเท้าคนที่มีปัญหาในเรื่องของการชาปลายมือปลายเท้าอันเนื่องมาจากการไหลเวียนของโลหิตไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอก็แนะนำรับประทานใบแปะก๊วยเป็นประจำเลยนะคะแปะก๊วยนั้นนะคะเขาจะไปกระตุ้นการสร้างโคลีนเพิ่มขึ้นก็เลยจะไปยับยั้งอัลไซเมอร์ได้ต้านอนุมูลอิสระแก้ปวดนะคะและต้านการเกาะตัวของเกล็ดเลือดก็จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดอุดตันได้ดีนะคะดังนั้นใครที่มีความเสี่ยงที่จะสมองฝ่อหรือว่าป่วยเป็นอัลไซเมอร์สมุนไพรที่แนะนำรับประทานเป็นประจำก็คือใบแปะก๊วยค่ะ ลูกแปะก๊วยก็สามารถที่จะเลือกมารับประทานได้นะคะแต่ว่าก็จะได้ในเรื่องของความอร่อยแต่ว่าก็มีวิตามินแร่ธาตุที่เราสามารถเลือกมารับประทานได้นะคะอาจจะมีรสขมนิดหน่อยทานยากนิดนึงแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับการดูแลสุขภาพค่ะโคลีนค่ะโคลีนนะคะอีกหลายคนอาจจะไม่รู้จักนะคะแต่โคลีนเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นเหมือนสารสื่อประสาทนะคะโคลีนมีประสิทธิภาพในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมองภาวะหลอดเลือดสมองอุดตันนะคะก็จะมีรายงานว่าหากเรารับประทานโคลีนเป็นประจำนะคะจะช่วยให้สมองของเราทำงานได้ดีมากขึ้นมีสารสื่อประสาท ในการทำงานของสมองได้ดีเหมือนเป็นตัวที่เชื่อมสัญญาณประสาทเข้าด้วยกันนะคะวิธีที่จะทำให้สัญญาณประสาทของเราทำงานได้ดีที่สุดนะคะก็คือการนอนหลับค่ะทุกคนนะคะถ้าเรานอนหลับนะคะหลับลึกหลับสบายนะคะสัญญาณประสาทจะทำงานได้ดีแต่ว่าถ้าใครนอนน้อยนะคะนอนน้อยใช้สมองเยอะนะคะสัญญาณประสาทจะทำงานไม่ดีนะคะจะคิดคำนวณนะคะวิเคราะห์ตัวเลขนะคะก็จะทำได้ช้าลงนะคะลองดูนะคะแค่เรานอนหลับก็จะสามารถเพิ่มสัญญาณประสาทให้กับร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีค่ะและวิตามินนะคะที่จะขาดไม่ได้เลย ในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทและสมองเราอาจจะเคยท่องกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะว่าวิตามิน B1 บำรุงระบบประสาทและสมองนะคะเสริมสร้างความจำความคิดสติปัญญานะคะบำรุงประสาทบำรุงกล้ามเนื้อทำให้หัวใจของเราทำงานได้อย่าง เป็นปกตินะคะก็จะพบว่าถ้าหากเรามีปัญหาในเรื่องของความเครียดนะคะความเครียดพฤติกรรมอารมณ์หรือว่ามีอาการเป็นโรคซึมเศร้าไปพบแพทย์ไปพบคุณหมอคุณหมอก็จะหาวิตามินเหล่านี้นะคะมาให้เรารับประทานวิตามินนั้นนะคะขาดไม่ได้เลยก็คือวิตามิน B1 นะคะและอีกวิตามินหนึ่งนะคะที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือวิตามิน B6 ค่ะวิตามิน B6 จะเน้นในเรื่องของการเสริมภูมิระบบประสาทนะคะช่วยป้องกันโรคประสาทและโรคผิวหนังเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงนะคะรวมถึงระบบของการทำงานของกล้ามเนื้อด้วยนะคะ folic acid นะคะหรือว่าวิตามิน B9 นะคะจากงานวิจัยก็จะพบว่าวิตามิน B9 หรือว่ากรดโฟลิกนะคะจะช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองนะคะลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจแล้วก็ช่วยรักษาภาวะ ซีดหรือว่าโลหิตจางได้นะคะแต่ว่าคนโดยมากก็จะเข้าใจว่าอ๋อกินโฟลิกนี่ต้องเป็นโลหิตจางแน่เลยแต่จริงๆแล้วนะคะโฟลิกจะช่วยในเรื่องของการทำงานของทั้งสมองนะคะหัวใจแล้วก็ระบบเลือดด้วยนะคะทำให้อาการซีดหรือว่าโลหิตจางนั้นดีขึ้นนะคะวิตามินตัวสุดท้ายนะคะที่จะแนะนำวันนี้ก็คือวิตามิน B12 นะคะเราอาจจะคุ้นชินว่าวิตามิน B12 ดีต่อระบบประสาทและสมองนะคะ ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างสมาธิความจำลดความเครียดทำให้การทรงตัวดีนะคะถ้าใครที่มีการทรงตัวไม่ค่อยดีนะคะวิตามิน B12 หาได้นะคะช่วยบำรุงระบบประสาทให้ความจำดีขึ้นนะคะบรรเทาอาการหงุดหงิดง่ายลดความเครียดได้นะคะสำหรับวิตามินนะคะที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทและสมองนะคะเมื่อสักครู่ที่กล่าวไปนะคะมีวิตามิน B1 วิตามิน B6 กรดโฟลิกหรือว่าวิตามิน B9 นะคะและวิตามินที่สำคัญต่อระบบประสาทอีกอย่างหนึ่งก็คือวิตามิน B12 นะคะทั้งหมดนี้นะคะหากไปอยู่รวมกันนะคะกับสมุนไพรที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงระบบประสาทและสมองอย่างเช่นสารสกัดจากพรมมินะคะหรือสารสกัดจากแปะก๊วยและโคลีนนะคะจะทำให้ สามารถบำรุงสุขภาพของเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะและสมุนไพรเหล่านั้นนะคะและวิตามินแร่ธาตุทั้งหมดรวมกันอยู่ในมิลลิแคปแคปซูลหรือว่าแคปซูลที่สามารถที่จะปกป้องสารสำคัญไว้ได้อย่างสูงสุดนะคะเป็นนวัตกรรมนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะเป็นนวัตกรรมการปกป้องและก็นำพาสารสำคัญเข้าสู่ร่างกายในรูปแบบของเหลวนะคะหรือว่ากึ่งของเหลวนะคะที่คงประสิทธิภาพของสารสำคัญไว้ได้อย่างสูงสุดเก็บกลิ่นได้ดีนะคะรับประทานได้ง่ายป้องกันอากาศความชื้นและสามารถแตกตัวนะคะ นำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วก็จะนับว่าเป็นสูตรสำเร็จนะคะสำหรับการรับประทานนะคะ พืชผักสมุนไพรนะคะที่มีประสิทธิภาพและถ้าเรารับประทานนะคะสารสกัดจากพรมนี้นะคะหรือทานพรมนี้เป็นประจำวันละ30ยอดนะคะทานใบแปะก๊วยหรือว่าสารสกัดจากแปะก๊วยโคลีนวิตามิน B1 B6 B9 และ B12 นะคะได้ทุกๆวันก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดีเพราะว่าสรรพคุณรวมของสารสกัดจากสมุนไพรและวิตามินเหล่านี้นะคะจะไปเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมองเพิ่มออกซิเจนในสมองเพิ่มปริมาณของสารสื่อประสาทบำรุงสมองฟื้นฟูและก็ทำให้ความจำของเราดีขึ้นนะคะทำให้ลดอาการสมองล้านะคะเพิ่มความหนาแน่นให้กับเซลล์สมองได้นะคะทำให้สมองของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมีสมาธิมากขึ้นมีความจำดีขึ้นนะคะเก็บข้อมูลเก็บบันทึกข้อมูลในสมองได้เป็นอย่างดีจึงทำให้เรามีการวิเคราะห์ข้อมูลได้เป็นอย่างดีและที่สำคัญค่ะสิ่งที่ทุกคนปรารถนาก็คือเมื่ออยากนอนเราจะต้องได้นอนนะคะและทุกครั้งที่เรานอนจะทำให้เราหลับง่ายขึ้นเพิ่มระยะเวลาในการนอนหลับนะคะหลับได้ลึกหลับได้นานขึ้นลดความเครียดวิตกกังวลก็จะทำให้ลดอาการนะคะหรือว่าลดการเกิดโรคซึมเศร้าได้ในระยะยาวก็จะสามารถป้องกันโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ได้นะคะถ้าหากเราไม่อยากจะ ลืมคนที่เรารักหรือเราไม่อยากให้คนที่รักเราลืมเรานะคะแนะนำสมุนไพรที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ก็คือพรมมิแปะก๊วยโคลีนวิตามิน B1 B6 B9 และ B12 ค่ะ นะคะนอกจากนั้นนะคะสมุนไพรเหล่านี้เหมาะกับใครบ้างจริงๆต้องบอกว่าเหมาะกับทุกๆคนเลยนะคะแต่เหมาะกับประชากรกลุ่มนี้มากที่สุดก็คือกลุ่มที่มีอายุ 25-54 ปีที่ต้องการบำรุงสมองเพิ่มความจำเพิ่มความคิดสร้างสรรค์นะคะอยากจะป้องกันการเกิดสมองล้าเพราะว่าถ้าสมองล้าไปนานๆอาจจะทำให้เราเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้นะคะ คนที่ทำงานหนักพักผ่อนน้อยเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับค่ะ กลุ่มนี้จะเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าไม่สดชื่นเหนื่อยล้านะคะเริ่มมีอาการขี้หลงขี้ลืมนะคะความจำระยะสั้นไม่ค่อยดีสับสนทิศทางค่ะไปไหนมาไหนลืมประจำเลยหลงทางทุกอย่างเลยจะกลับบ้านลืมนะ ลืมกุญแจบ้านลืมกุญแจรถลืมโทรศัพท์ลืมแว่นตาเท่านี้ก็เช็คได้ว่าเรานั้นมีความเสี่ยงแล้วนะคะที่จะเป็นโรคอัลไซเมอร์ในอนาคตอาจจะบอกว่าไม่หรอกอีกยาวนานมากเลยนะคะฉันไม่จำเป็นแต่จริงๆแค่เรามึนงงคิดอะไรไม่ออกนี่ก็เสี่ยงสูงแล้วนะคะผู้ที่ใช้สมองแล้วก็ใช้สายตามากๆที่เกิดอาการตาล้าเป็นประจำนะคะมีความจำไม่ค่อยดีอยากจะบำรุงสมองเพิ่มความจำการเรียนรู้นะคะฮอร์โมนเริ่มไม่สมดุลมีอารมณ์ที่แปรปรวนเวียงวีนนะคะกลุ่มนี้ก็จะเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้านะคะหรือว่ามีการทำงานของระบบ การเคลื่อนไหวของร่างกายที่เริ่มผิดปกติมีอาการชามือชาเท้านะคะมีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหวที่ทำงานผิดปกตินะคะผู้ที่อายุ 55 ปีขึ้นไปนะคะกลุ่มนี้จะเริ่มมีความเสี่ยงดังนั้นจึงต้องบำรุงสมองเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไว้เพื่อป้องกันความจำเสื่อมตามวัยค่ะผู้ที่จำเป็นที่จะต้องทานนะคะสมุนไพรกลุ่มนี้ก็คือคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไปอันนี้จำเป็นแล้วนะคะหรือว่าผู้ที่เริ่มป่วยเป็นอัลไซเมอร์สามารถที่จะรับประทานนะคะคนละเวลากันกับ ยาที่คุณหมอให้ได้นะคะนักเรียนนักศึกษาต้องการที่จะเพิ่ม IQ EQ ให้มีความคิดอ่านที่ฉลาดปราดเปรื่องมีความคิดมีอารมณ์นะคะที่มีความสมเหตุสมผลนะคะมีการรอคอยได้ไม่ใจร้อนนะคะอารมณ์ดีนะคะมีเหตุมีผลสามารถที่จะเข้ากับคนอื่นๆได้ง่ายๆนะคะดังนั้นนะคะสมุนไพรที่แนะนำในวันนี้ก็คือพรมมิแปะก๊วยนะคะโคลีนวิตามิน B1 B6 B9 และ B12 นะคะให้ทุกท่านหามารับประทานในชีวิตประจำวันเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านะคะแต่ถ้าหากทุกท่านรับประทาน สมุนไพรเหล่านี้นะคะหากจะรับประทานก็จะต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนเสมอนะคะหากท่านมีโรคประจำตัวหรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่สามารถที่จะให้ข้อมูลท่านได้นะคะสามารถสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเอกสารอ้างอิงที่เราแปะเอาไว้นี้นะคะข้อมูลส่วนใหญ่ก็จะมีที่มานะคะที่มีความน่าเชื่อถือทุกท่านสามารถที่จะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเพราะผลิตภัณฑ์ที่ดีคือคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ